ที่จังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้มีเรื่องดราม่าตั้งแต่เช้าเลยนะเรื่องราวของเก้าอี้คุณผู้ชมครับเก้าอี้ที่เราเอาไว้นั่งกัน
ครับ ฮะ
นะนี่ถ้าไม่เกรงใจนี่อยากจะขอสลับเก้าอี้ดูหน่อยพี่อ๊อฟโอเคไหม
ไม่ได้ไม่ได้หวง
ห่วงมากเลยเหรอ
ผมหวงเก้าอี้ตอนนี้
โอ้โหคุณผู้ชมครับผอ.คนหนึ่งครับเขาบอกเขาห่วงเก้าอี้มากๆมีครูสาวมานั่งเก้าอี้ของผอ.
เออ ฮะ
ผอ.บอกเสียใจจนแบบแขนขามันอ่อนแรงไปหมดเลยแล้วก็เอาเรื่องนี้ไปพิมพ์ในกลุ่มไลน์สั่งให้ครูสาวไปซื้อเก้าอี้ตัวใหม่มาให้
ครับ
จนครูสาวบอกได้ค่ะเดี๋ยวไปซื้อให้ใหม่ผอ.บอกไม่เอาละ
อืม
เดี๋ยวเอางบของโรงเรียนไปซื้อแทน
โอ้โห
เป็นเรื่องนะฮะเพราะวันนี้ผอ.โดนเด้งแล้วครับเก้าอี้ตัวที่เป็นปัญหาก็คือตัวนี้
ฮะ ที่วงกลมเหรอ
และอธิบายแบบนี้ก่อนคุณผู้ชมเก้าอี้ตัวนี้ไม่ใช่เก้าอี้ประจำที่อยู่ในห้องทำงานส่วนตัวของผอ.ด้วยนะแต่เป็นเก้าอี้ในห้องประชุมห้องหนึ่งก็แล้วกัน
ครับ อา ฮะ
เรื่องของเรื่องก็คือ แฟนของครูสาวเขาเอาข้อความในกลุ่มไลน์มาโพสต์ครับเขาบอกว่าเป็นข้อความสนทนาระหว่างผอ.กับครูสาวท่านหนึ่งใจความเริ่มต้นอยากให้ดูฝั่งซ้ายเป็นหลักคือฝั่งของผอ.เนี่ยนะฮะพื้นขาวๆผอ.บอกว่าผอ.มีความรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการแสดงออกที่ไม่เหมาะสมครูนั่งเก้าอี้ของผอ.ไม่สมควรอย่างยิ่งไม่ใช่ว่าผอ.ไม่เห็นไม่ใช่ว่าผอ.ไม่รู้สมัยผอ.เป็นครูผอ.ก็ไม่เคยนั่งเก้าอี้ของผู้บริหารฝั่งครูสาวครับนี่กราบขออภัยเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับ
ครั้งหน้าหนูจะไม่ทำแบบนี้ค่ะ
เออ
ผอ.บอกรู้สึกเสียใจมากที่สุดไม่เคยมีครูท่านใดมานั่งเก้าอี้ผอ.
เออ
ขออภัยท่านผอ.จริงๆค่ะ
โอ้โฮ
ผอ.บอกตอนนี้นะเสียใจมากจนแขนขาอ่อนแรงคิดไม่ถึงจริงๆออกคำสั่งให้ลูกน้องคนนี้ไปซื้อเก้าอี้ตัวใหม่มาให้ทันทีวันจันทร์ที่จะถึงนี้
ซึ่งฝั่งของคุณครูเนี่ยขอโทษแบบหลายรอบมากอะ
หลายรอบมากจริงๆครับคือแสดงความรับผิดชอบด้วยใจจริงด้วยการไปซื้อเก้าอี้ตัวใหม่มาให้แต่ถึงที่สุดผอ.พิมพ์กลับมาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวทางโรงเรียนจะจัดซื้อเอง
เออ ฮะ อืม
แสดงว่าใช้งบของโรงเรียนไปซื้อตัวใหม่มา
ครับ
ซึ่งตัวเก่ามันก็ไม่ได้พังไม่ได้เสียนะคุณผู้ชม
มันไม่ได้เป็นไร
เพียงแค่มีคนมานั่งทับ แล้วยังไง
เช็ดได้ไหม เช็ดได้ไหมให้แม่บ้านมาเช็ดได้ไหม
คือมันก็เกิดคำถามแบบนี้ ในโลกออนไลน์ก็ดีหรือสังคมก็ดีที่เห็นข่าวบอก
ครับ
มันจะอะไรกันนักกันหนามันก็แค่เก้าอี้ตัวเดียวหรือเปล่า
แล้วแขนขาอ่อนแรง
อันนั้นคืออาการของผอ.ที่เขาบอกไว้นะเขาบอกเขาเสียใจแบบนี้อ่ะทีนี้เราเปิดใจฝั่งของคุณครูสาวกันหน่อยฮะเธอก็เล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่าเก้าอี้ที่เห็นกันเมื่อสักครู่นี้คือเก้าอี้ที่อยู่ในห้องประชุมประกันคุณภาพการศึกษาคือห้องนี้เขาเอาไว้ประชุม
ไม่มีแรงทำงานเลย เออ ครับ ฮะ
เอาไว้ต้อนรับแขกนะครับคอยอำนวยความสะดวกแขกผู้มาเยือนแล้ววันที่เกิดเหตุครูสาวท่านนี้มีหน้าที่ในการเปิด
ครับ
VTR ให้กับคณะคุณครูดูผ่านทีวีแล้วด้วยความเคารพนะเก้าอี้ตัวนี้ไม่ใช่เก้าอี้ส่วนตัวของผอ.ในห้องทำงานของผอ.
ครับ
แล้วตำแหน่งเก้าอี้มันไปอยู่ใกล้กับทีวี
อืม
คุณผู้ชมนึกภาพตามนะครูสาวท่านนี้เขาบอก นัดหมายมาคุยกันเรื่องของการประเมินเงินเดือนผอ.เข้ามาถึงปุ๊บครูสาวก็รีบลุกขึ้น
ครับ
แล้วยกเก้าอี้ตัวนี้ไปให้ท่านผอ.นั่ง
อ๋อ
ผอ.บอกไม่นั่งค่ะ
อ่ะ
แล้วผอ.ก็ไปนั่งเก้าอี้ธรรมดา อันนี้ผมกำลังปฏิปต่อภาพเข้าใจว่าผอ.คงจะเห็นแล้ว
อ่า
ว่าครูสาวคนนี้นั่งเก้าอี้ตัวนี้อยู่ก่อน
ฮะ
แล้วจังหวะที่ครูสาวลุกขึ้นเพื่อเอาเก้าอี้ตัวนี้ไปให้ผอ.นั่ง
ฮะ
ลึกๆอาจจะไม่โอเคแล้วก็เลยปฏิเสธบอกไม่นั่งค่ะ
อ๋อ คือมันเคืองไปแล้วอ่ะ
มานั่งทับเก้าอี้ของผอ.ได้ยังไงอารมณ์ประมาณนั้น
อ๋อ ฮะ
หลังจากเรื่องนี้เกิดขึ้นครูสาวบอกพยายามจะส่งไลน์ไปขอโทษนะฮะแต่ผอ.ก็ไม่อ่านติดต่อไปก็ไม่ตอบกลับนะฮะ ครูบอกเสียใจมากเหมือนกันอยากจะพูดคุยอยากจะขอโทษตั้งใจว่าเดี๋ยววันจันทร์นี้จะไปขอโทษด้วยตัวเองกับผอ.ครับ
ไม่นานเขาไม่ได้เสียหายค่ะหนูแค่นั่งไม่นานค่ะ
แล้วเรารู้ไหมว่าเป็นเก้าอี้ท่าน
นั่งแค่เปิด VTR เฉยๆ อ่ะมันไม่ใช่เก้าอี้ท่านนะคะมันเป็นเก้าอี้ที่อยู่ในห้อง รับแขกคือไม่ได้เขียนชื่อไว้
ไม่ได้เป็นเก้าอี้ประจำตำแหน่งหรือ
ไม่ได้สลักไว้ ใช่คือ
เก้าอี้ในห้องส่วนตัวของท่านอย่างเงี้ย
ห้องส่วนตัวมีเก้าอี้ส่วนตัวค่ะอยู่ที่ชั้นสองใช่ค่ะ
อย่างนั้นเราไม่นั่งแน่นอน
โอ้ไม่มีทางนั่งค่ะเพราะว่าเป็นห้องส่วนตัวไม่ค่อยแกไม่ให้ใครเข้าไปง่ายๆค่ะ
ครับ ครับ เรื่องที่เกิดขึ้นเรารู้สึกยังไงครับทีนี้ครับหลัง
รู้สึกเสียใจแล้วก็สั่นเทาไปหมดค่ะเพราะว่าก็ด้วยความเสียใจมากๆก็เลยไลน์ไปส่วนตัว ไปขอโทษอีกครั้งหนึ่ง ท่านก็ไม่ได้อ่านไม่ได้ตอบ
อืม
ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็คิดไว้แล้วว่าวันจันทร์น่ะจะคุยกันส่วนคุยกันต่อหน้านะคะ
คือคุณครูท่านนี้ก็ด้วยเจตนาที่ไปทำหน้าที่เปิด VTR ให้ทุกคนดูไงคุณผู้ชมแล้วเก้าอี้มันอยู่ใกล้กับไอ้เครื่องไม้เครื่องมือ
ครับ อ่าใช่
จะให้นั่งพื้นเปิดมันก็กระไรอยู่ในเมื่อเก้าอี้มันตั้งอยู่ตรงนั้น
ครับ
แล้วพอผอ.มาก็ลุกแล้วเอาไปให้ผอ.แต่ผอ.ปฏิเสธ
อืม
ล่าสุดนะครับผอ.น่าจะมือไม้อ่อนของจริงแล้วแหละคุณผู้ชมเพราะว่าเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเบื้องต้นบอกสั่งการให้สำนักงานเขต
ฮะ
ความรวดเร็วเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
พื้นที่การศึกษาประถมศึกษา 101 เขต 1ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
เราได้ส่ง เจ้าหน้าที่นิติกรจาก
สืบสวนหาข้อเท็จจริงนะครับ
สสสนะครับ
ครับ
และมีคำสั่งให้ผอ.
ลงไปพื้นที่แล้วซึ่งเราได้กำชับ
คนดังกล่าวมารายงานตัว
คณะกรรมการไปแล้วว่าต้องสืบสวนหาข้อเท็จจริงให้ปรากฏภายใน
มาปฏิบัติราชการที่เขตพื้นที่ทันทีตั้งแต่วันจันทร์นี้เป็นต้นไป
7 วัน นะครับ
แล้วสั่งให้มีความคุ้มครองคุณครูที่เป็นคู่กรณีด้วย
ครบ 7 วันได้ข้อเท็จจริงแล้วเราจะต้องรีบดำเนินการ
ครับ
ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับต้องสืบข้อเท็จจริงให้เสร็จภายใน7วันหลังจากนี้
ถ้าพบว่ากระทำความผิดมันคงโดนกันหลาย เรื่องนะครับทั้งทางวินัย
อืม